อุ้ยแม่แบบน่ารักนะผมบ๊อบนะเอาดีๆ เออนะเบลพอทรงผมเบลบอ ลูกไส้เบลบอโอ้ลูกสาวเบลบอ
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องคะ เป็นจังไดไปตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่อีกแล้วนะคะ ตัดขึ้นอีกแล้ว เป็นจังไดพี่น้อง เริ่มสั่นไปเรื่อยๆนะคะ
สวยมาก
โมเมนต์ว่าตาของนิลุยเด้อพี่น้องสิ่งบังห้องสาว
ได้ไหมคะล่าสุดแม่ล่ะผ้าตัดผมก็เลยตัดผม
ลูกสาวก็ตัดจ้า ย้อมสีใหม่ด้วย
กี่คะแนนให้มาค่ะ
สวยด้วยล่ะ
แม่นบ่เขาหนาบ่ค่ะ
เข้าหน้าสวย นี่ล่ะทรงต่อไปของนิลุยสิเป็นทรงนี่
เลย <laughs> เหมือนตัดคนละสเต็ปขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แต่ว่าค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ
โอเคว่ามื้อนี้สิพาไปยังเนี่ย มาพาพี่น้องไปเบิ่งจะสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยัง
จะพาไปข้างล่าง จะพาลูกไปเดินเล่นนะคะ พี่น้องสวยปะ
อะเลิศ
เป็นสาวผมสั้นอีกแล้วนะคะ อากาศมันร้อนพี่น้อง พร้อมทั้งแบบว่านิลุยเป็นอะ สะเก็ดเงินนะ
อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นสะเก็ดเงิน แล้วทีนี้คุณหมอก็แนะนำว่าเราต้อง
ค่ะ
ให้นอนพักผ่อนเพียงพอ ให้กินส่วนมากให้กินปลา กินผักนะคะ แล้วก็ งดใช้สารเคมี ก็เลยย้อมผมบ่ได้พี่น้องแต่กะ อยากย้อมอยู่ด้วยล่าสุดตัดสั้นแล้ว แล้วก็ให้ตัดผมสั้นให้แบบว่าตรงเนี้ยให้มันถูกแดดถูกลม ก็จะเป็นทรงที่แบบทรงเปรี้ยวๆหน่อย
แต่มันสบายหัวมาก
ซากระแห้งเร็ว
แม่น สระน้ำโพหัวสองขานี่เปียกทั่วหัวเลย
เป็นไงบ้างคะแต่ว่ายังทำใจว่าท่านใดที่จะตัดซ้ำตรงนี้เพราะว่า
<laughs>
ทำใจยังว่าท่านใดอีหลีก็เลยเห็นเป็นสันซ้ำนี่ซะก่อน
แต่เบลนะ
แล้วไหม
เบลค่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องว่าทำใจบ่ได้อีกสองมือส่วนลูกไปสระผมแล้วก็ไปลักตัดผม วันนี้ก็ไปแอบตัดค่ะ ตอนแรกว่าจะไปสระเฉยๆ
สระแล้วก็ตัดขึ้นเรื่อยๆ โอ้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 ย เป็นยังอยากออกมาเนาะ มาใครจะมาก่อนมา
อุ้มได้อยู่บ่อ้วน มันสิว่าเพิ่นได้แม่ใหม่ซะแล้วแม่เพิ่นผมบอบ
ไปแม่พาไปเล่น ไปไปฝั่งนี้มามามาไปหาพ่อกันเออเออเออ
อุ้ย ค่ะ
มา
ลูกเพิ่นแฮงมักของขาแม่อยู่
โอ้ย
เจ้าต้องให้มันแล่นไปก่อนเจ้ามึงเนี่ย แม่ค่อยๆเดินนะนั่น
อยากที่ลมนี่ละ
ตำอีก
มานี่มานี่
เขาเมาเขาเมามานี่เร็ว
เอาตั้มน้อยไปใส่
เขาเมาเขาเมา
ตั้มน้อยไปใส่
เก่งมาก โอ้โอ้แม่ระวังเด้อ
ได้ปล่อยง่วมากินนี่วะ
ข้าวสวยมานี่ลูกมา
ยังก่อ ยังก่อ
ข้าวสวยมานี่เร็ว
มามามา
มาว่างระเบิดไว้ให้หมูเหยียบอยู่นี่เด้อข้าวสวย
<laughs> จะคล้องไปขี่ไล่ไปเหยียบของมัน อันนี้น่าจะติดหมดแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารอตรวจท้องแล้วก็บันทึก ประวัติ ของวัวที่ท้องกันว่า ตัวนี้ท้องมือนี่จะออกมือใด ผสมพอใดอะไรยังไงนะคะ
จะได้ขึ้นทะเบียนใช่ไหมแม่
ดื้อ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  ฮัลโหล
โอ้โอ้ฟง <laughs> ข้าวสวยออกมาลูกไอเหยียบเด้อ
เดี๋ยวง่วงไม่เกี่ยวเที่ยงเปิดน้ำฟัง
พ่ออึ้งประจำการบ่
นี่ละล้านน้องนี่มีจ้ะ
อืม นี่ก็ได้หรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มวัวคุณแม่นิลุยชาแนลนะคะ ยามแลงก็จะพาเด็กๆออกมาเดินออกกำลังกายนะคะพี่น้อง หลังจากที่คุณแม่ทำงานเสร็จนะคะ เมื่อเดี๋ยวไปคุ้มแดนเซอร์เต้นมาบอกแม่เพลงลงเพลงโชว์ไหม
จ้า
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงพี่น้องฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเบิงเด้อ
ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเลยนะคะ
อุ้ยแม่แบบน่ารักนะผมบ๊อบนะเอาดีๆ เออนะเบลพอทรงผมเบลบอ ลูกชายเบลบอโอ้ลูกสาวเบลบอ
โอ๊ย
ส่งไม่บ่
เออทรงไม้ แม่ข้าเจ้าตาสั่งที่ข่อยก็จะเป็นทรงคืออีพอ
ลูกชาย ว่าได้เป็นสาวเปรี้ยวได้นมเปรี้ยววะ
อืม จะเป็นไอ้หนุ่ม ข้องนี้เลือดลอยหมดเลยใช่ไหมคะแม่
เลือดร้อยหมดเลย เซ็ตเลือดร้อยหมดเลยจะมีวัวเอฟอยู่สองแม่ที่คลอดใหม่ ข้างบนถึงเป็นวัวธรรมดา ไม่ไม่ได้นำเข้าแล้วต่อไปก็จะเริ่มขายขายทยอยออกเพราะว่า เรามี วัวที่แบบว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วพวกแม่แม่มันที่มันท้องเราก็จะปล่อยออก แล้วใครที่คือแบบว่าใครที่อยากได้งัวจากฟาร์มนิลุยมาติดต่อแล้วก็มาซื้อได้นะคะแล้วก็เราจะทำโครงการพันประวัติไว้ว่าวัวที่เกิดจาก อ่าแม่ที่จากฟาร์มของเราเราจะซื้อรับซื้อคืนการันตีลูกมันตัวเมียนะคะการันตีลูกตัวเมียอยู่ที่ราคาหนึ่งแสนบาท คือจะทำเป็นโครงการคือเกษตรกรน่ะจะเป็นแบบว่า อ่า ซื้องัวแล้วไม่มีที่ขายซื้อวัวแล้วไม่มีที่จำหน่ายไม่รู้ว่าเวลาคลอดลูกมาเราจะไปขายที่ไหนนะคะ ของนิลุยเองถ้าซื้อจากฟาร์มนิลุยนะคะเราจะทำบัตรจะทำเป็นใบโครงการเหมือนกับตัวแทนที่ออกจากฟาร์มเรา
ก็รับซื้อคือเก่าคันคันออกลูกเป็น
รับซื้อลูกมันคืน
อื
การันตีให้ตัวละหนึ่งแสนบาท
ม เลิศ
เป็นลูกเลือดร้อย เป็นตัวเมียนะ
แต่ว่าเงื่อนไขต้องเป็นจากแบรนด์เฮาเพราะแบรนด์เฮานี่เป็นเลือดร้อยอยู่แล้ว
ใช่ต้องเป็นลูกจากวัวของเรา
ค่ะ
เกษตรกรท่านไหนที่อยากลงทุนเลี้ยงวัวตอนนี้จะมีแม่ท้องอยู่ประมาณหกแม่ ที่เป็นเลือดร้อยที่เราจะปล่อยออกอยู่สี่แม่
เลิศ
ก็มาหาจับจองดูก็ได้ค่ะ
มาเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
มาศึกษาดูงานดู
ค่ะ เลิศเลิศเลิศ
แล้วการันตีก็คือเราจะซื้อลูกมันคืน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้องกำไรเงินกำไรทอง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งน้อยมาก บางฟาร์มก็ไม่ได้มีโครงการแบบว่าขายแล้วก็
ฟาร์มใหญ่ๆเขาก็มีไม่มีโครงการที่จะการันตีที่จะซื้อลูกมันคืน
ค่ะ
แบบตายตัว
ค่ะ
คือเขาจะสร้างเป็นกิโลซื้อ
ค่ะ
ตัวหนึ่งกะเลี้ยงเป็นปีปีกว่ากะที่ประมาณราคาอยู่ประมาณสามสี่หมื่นแต่เราการันตีให้ว่าเป็นลูกตัวเมีย
ค่ะ
ที่เป็นพ่อนอกที่ผสมอ่ะ ก็คือเราจะรับซื้อลูกมันคืน
ค่ะ
การันตีให้ตัวละหนึ่งแสนบาท
เลิศพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาเบิงในฟาร์มก่อนนะคะ มาศึกษาดูงานสำหรับคนที่อยากเลี้ยงวัวใหม่หรือคนที่เลี้ยงอยู่แล้ว อยากได้เลือดร้อยนะคะ ไปเลี้ยงเนาะก็เข้ามาดูแล้วก็มาศึกษามาพูดคุยกันก่อนว่า อยากได้แบบไหนอะไรยังไง เพราะว่าที่นี่ก็มีน้ำเชื้อเหมือนกันใช่ไหมคะแม่ว่าผสม
มีน้ำเชื้อมี
อยู่นี่ก็มีน้ำเชื้อเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ใดนะคะ ที่แบบว่าสนใจอยากเลี้ยงงัวพี่น้อง บอกเลยว่าการันตีจากแบรนด์ของคุณนิลุยนะเพราะว่าแม่แล้วตีแบรนด์เองนะพี่น้องคันสนใจก็ มาสามารถซื้อได้ซื้อแล้วบัดที่นี่คันได้ลูกแล้วเพิ่นก็การันตีว่า ถ้าเป็นเพศเมียออกจากแบรนด์คุณนิลุยนี่ก็คือหนึ่งแสนบาทตัวละหนึ่งแสนบาท
แต่ที่จริงแล้ว บ่ค่อยอยากขายกลับขึ้นมาดอก
เพราะว่าเลี้ยงแล้วก็ฮักแพงมันเนาะมันก็
แล้วก็
ไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ
คือถ้าขายข้างนอกถ้ามันสวยจริงอ่ะถ้ามันสวยจริงราคามันก็อัพมากกว่าหนึ่งแสนไงสองแสนสามแสนถ้าเป็นบามันเลือดร้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจะการันตีให้ให้ซื้อเราจะการันตีการซื้อกับเกษตรกรที่เกษตรกรเพิ่น
มัน มันลงเหนือค่ะ
ลงใส่
เขาสวย
ตกน้ำอีกแล้วบ่
เออมันลงน้ำค่ะ
เขาสวย
บ่หันตกได้เอาขึ้นมาแน่นอนมาก คือแบบการันตีในการเลี้ยงให้ว่าคุณเลี้ยงคุณมีที่ขายลูกมันแน่นอน
ค่ะ
คุณมีที่ขายผลผลิตของฟาร์มคุณแน่นอนก็คือขายคืนมาให้นิลุยนิลุยรับซื้อคืนนะคะ
เลิศพี่น้อง แต่ว่าวัวแต่ละตัวก็คือสวยมาก
กำไรกำไรเงินกำไรทอง อันนี้คู่แฝดนะเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ลงตะขาตัวนี้
อืมมือน่ะแห้งเบิดตัวเลยน้ำต้ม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 ยังมือคืน
มาพาลูกเดินเล่นค่ะ สิล่ะพี่น้องอยู่บ้านกับอยู่ฟาร์ม เลี้ยงหมาเลี้ยงนกเลี้ยง งัวเลี้ยงควายไปนะคะ กิจกรรมยามว่าง ใครสนใจนะคะมาลองมาศึกษา มาศึกษาแล้วก็มาดูงานก่อนได้มาคุยกันก่อนได้ว่าเราจะทำยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าเป็นรุ่นแม่พันธุ์น่ะเรามีแค่ หกแม่พันธุ์ที่ท้องแต่ว่าเราจะปล่อยออกแค่สี่ตัวเท่านั้น เพราะว่าจำนวนมันมีจำนวนจำกัดคือเราจะปล่อยออกแค่สี่ตัวแล้วก็เราเราก็ไม่ได้ปล่อยคือภายในปีนี้ เพิ่งจะเริ่มคิดริเริ่มโครงการขึ้นนี่ล่ะเพราะว่ามีเกษตรกรถามเข้ามาเยอะว่าในการที่เราอยากเลี้ยงวัวเรามีทุนเนี่ยเราอยากเลี้ยงวัวแล้วก็เราจะเอาไปขายยังไงอะไรยังไงมีตลาดรับรองไหมเดี๋ยวนิลุยจะประกันให้ก็คือการซื้อจากนิลุยนิลุยจะรับซื้อลูกมันคืนแต่ต้องเป็นวัวที่ไปจากฟาร์มนิลุยเท่านั้นแต่ปีนี้อ่ะเรามีปล่อยแค่สี่ตัว
ค่ะ
นะคะมีแค่นี้ ปีหน้าก็จังว่ากันไหม ว่าเขาจะ มีปล่อยอีกบอนะคะหรือยังไงนะคะ ใครที่สนใจมาติดต่อมาคุยโครงการกันได้นะคะโครงการนี้ลุยรับรองการันตีไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเพราะว่านี้ลุยจะพัฒนาอ่าฟาร์มให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรับซื้อเป็นกิโลแต่ถ้าเป็นตัวเมียเราไม่ชั่งกิโลนะเราจะตีราคาให้เลยตัวละหนึ่งแสนบาทการันตีราคาให้ แต่ต้องเป็นวัวที่ อ่ จาก พ่อนอกหรือพ่อในไทยที่เป็นสายอเมริกันบราห์มันเท่านั้นนะคะเป็นเลือดร้อยเท่านั้นแต่ถ้าเป็นลูกวัวธรรมดาเราก็ไม่ซื้อนะต้องเป็นลูกวัวเลือดร้อย เท่านั้นที่มีใบรับรองจากพ่อพันธุ์อาจจะว่าบ่อยากสมน้ำเห้าก็ได้คือไปผสมน้ำเชื้อที่อื่นจากพ่อไหนที่คุณชอบในเมืองไทยหรือต่างประเทศก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นบราห์มันเลือดร้อยเท่านั้นเราถึงจะรับซื้อได้เพราะถ้าไม่บราห์มันเลือดร้อยเราตีใบไม่ได้มันก็ราคาไม่ได้นะคะมาคุยกันพี่น้องโครงการนี้อยู่อีกยาวเพราะว่าถ้านิลุยยังบ่ตายจากพี่น้องนิลุยก็จะเฮ็ดโครงการเพื่อที่จะต่อยอดให้เกษตรกรที่มีเงินก้อนเงินทุนที่ไม่สามารถที่จะแบบว่าไปต่อยอดได้มาค่ะมาหานิลุย เดี๋ยวจะพาทำโครงการเพื่อที่จะต่อยอด อัปเดตเงินของคุณให้มัน ซ้ำเอาเงินไปฝาก สมมุติว่า แม่พันธุ์เนี่ยซื้อจากเราน่ะราคาเริ่มต้นก็คือสองแสนคือแม่ท้องนะ ราคาเริ่มต้นสองแสน แล้วแต่ความง่ามมาสองแสนสามแสนสี่แสนมันมีทุกราคานะคะอยู่นี่นะวัวนิลุยมีราคาถึงประมาณสี่แสนบาท ตัวละนะคะก็แล้วแต่แม่พันธุ์ที่พี่น้องมารับซื้อไปนะคะแล้วแต่แม่พันธุ์ราคาก็ลูกก็ความสวยตามเกรดแม่พันธุ์ที่จะซื้อไปนะคะ มาลองดูเดี๋ยวโครงการนี้จะเริ่มในเร็วๆนี้ เพราะว่าจะเฮ็ดตัวโครงการเป็นเอกสารเป็นรูปร่างออกมานะคะใครที่อยากจับจองก็มาดูงานแล้วก็มาจับจองกันได้นะคะ นี่แหละพี่น้องก็อันนี้ก็เป็นผลผลิตของปีนี้นะคะ ที่พวกแม่ๆมันก็ท้องหมดแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นลูกที่หย่านมก็จะผอมหน่อย เป็นลูกหย่านมที่ผลผลิตของปีนี้ ถ้าเป็นตัวผู้ไม่ต้องพูดถึงว่าคุณจะขายได้ไหมคุณขายกับทั้งบ้านอ่ะอย่างนี้ลุยขายไปเป็นตัวผู้เนี่ย หกเดือนเจ็ดเดือน หย่านมอย่างวัวบามันบ้านๆหลายสุดกับตัวละสองหมื่นสามหมื่นบ่เกินนี้แต่นี่ลุยขายไปตัวละแปดหมื่น คือมันเป็นเลือดร้อยเป็นตัวผู้นะคะถ้ายอมรับว่าตัวผู้อ่ะมันจะราคาถูกกว่าตัวเมียอยู่แล้ว อย่างเงี้ยก็ท้องหมดแล้วเนี่ยรอรอตรวจท้องรอตรวจท้องแต่ฝั่งนั้นก็เป็น ตัวที่ท้องโตแล้วก็รอคลอดนะคะ อย่างเงี้ยเพราะแม่เป็นตัวเนี้ยแม่เป็น เอฟ หนึ่ง ลูกเป็น เอฟ สอง อันนี้ก็รอตีเบอร์ขึ้นใบประวัติพันธุ์ อย่างเงี้ยก็รอคลอด เนี่ยก็รอคลอดนะคะ เดินเล่นย่ำแรงพี่น้องขาโอเคนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ